สวัสดี f อฟเบิร์กซับหน้าคี่ทุกท่านนะคะเมื่อนี้แอดมินค่ะจะตามติดเพาะกระสพระผาตงนะคะน้องผาตงปลเหล็กเมือนี้นะคะนาอวันทีท่สิบหามิทุน่ายน2564นน,นนะคะเหลขกีสออกวันที่16คือมืออื่นนะคะเนาะเมื่อนี้จะแอดมินก็เอาแนวทางจา,ากผาตงมาฝาก f อฟซเนาะค่ะข้างช่องก็เป็นเพียงซื้อกาลในการนำเสนอข,ขอมุ่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะเพราะฉะนั้นในเอฟซีพิจารณากรสือ่อเนาะ ผู้ใดี่เข้ามาแล้วกะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะขอกำลังใจจากเอฟซีรัวๆนะคะ้าตรงถือมีแนวทางไ,งได้ดีดีจังไดกะให้เอฟซีมาติดตามไปพร้อมๆกันเนาะคะ่ะเนาะเมือเ่อแรกจะมีเจ็ดมีสองมีแปดมีเก้านีสามเมื 2, ม 8, ม 9, ม 3, ม่อแรกอะค่ะ มื่อที่สองจะมีเก้าสามศนือที่สามมีเก้ามีสามมีศูนเนี่ยือเอามือสองกับมือสาม้ามือสองมือสามตรงกันเลยเนาะจ้ะแมนมันก็ว่าอยังไงมื่อแรกก็ตรงกันอยู่แต่มีศูนย์คือาเพิ่มอะไรเอ๋อโอ้แมนยูค่ะก็เลย จัดออกมาเป็นตัวสัว์ไดัามตัวนอกจากจัดออกมาเป็นเกีสองแนี่คือหางแหกสองแ้าแล้วก็ 2, 8, ตาม 9, ตุนเก้าศนแต่ที่เป็นอยังตรงนี้หนึ่งน้ำเพราะว่าศูนกับหนึ่งมันตัวเดียวกันแต่อย่าลืมเหมือเลเขียกนกันไว้ วันหนึ่งกับศูนย์กับมันจนวันนี้สิมากกันได้แท่นกันได้ค่ะตัดเหยีสองตัวอยู่บ่ค่ะตัดสองตัวก็ได้ค่ะอันนี้พิจารณา,าบ้างเอาเด้อเอฟทีเลยก็เป็นแนวทา้งนล้วกับแม่นเป็นแนวทางเป็นแนวทางมา,างเรียกหลายตัวมันว่าหลายตัวนะไปกลับหน้ากลับหลังดีสิเนาะค่ะวสามสามศูนย์สามหนึ่งสองแปด ไปหมดเหานี้เนาะครับสิบสีิบสี่นี่มาจากไสตีมาจากมืองานสิบสี่วันงานแมนครับอาหม่้านนี่นนแมนกันว่าเจ็ดหนึ่งของพอเลาก,กับพอรุงอเนาะออของพอเอลาเลารุงของพอพูน่านเนาพอรุ่งเหเลือเจ็ดสองเอาจารย์ สองสองแลงเดียวก้สามกเอานี่ครับอ่านี่ครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ตนะครับจะจะให้เน้นน่นบ่รช่เน้นด้วยตัวได้เน้นสเต็ไแลอ้กาสามเน้นเน้นงามแท้สามหนึ่งเน้นดูสามสุดเนีนงามดีๆครับตัวนี้มากมากอ้าวก้สามเนาะมากอยู่ก้เนี่ยกสาม ข้าสามสามหนึ่งหนึ่งสี่เมนสามคู่นี่ต่ว่าสีบรเเนนกับพิจารณาน้ำเนาะน้เนาะก็ซือไปนน้ำเน่ยค่ะแต่ผู้ใดว่ามักตามที่ว่าเขียนม่านีกับพิจารณาระเบิดจับใส่เอาจับเองก็ได้นั่นแหละคื่อว่าตัวเลขนะครับนตัวเลขก็ได้มากแล้วกาจับกันเองก็ได้ได้มาเป็นยังวันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ดเป็นยังก็ได้สามตัวเพราะว่าเฮ็ดมืองแหลกได้หาตัวระบาดนี้่นว่นที่สองเลยว่าโอ้ยพ ห้หาตัวลูกยานลูกจับก็ื้อยางจับพิดเพราะว่เป็นแข็สามตัววะอะไรเพรานะตั้น่รัตนนาถึงนึงคุณผู้บ่าจันถึงคุณนู่าณมันเครียดมากเลยสามตัวให้จังแนก็ว่าไปตัวที่สี่มาจับเลยมือที่สองเปิดหมดขึ้นดินแล้มือที่สามจะได้ที่เราก็เอาไม่ได้ก่อนหน้าได้กินาะ ไปพัฒนาคนที <If S 1> oh, ่ทำวิดีโอมุกจัหาว่าเริ่มเจ็ดแปดเจ็ดแปดมแถมน้ำแถมเจดแปดครับอันนี้ของแถมค่ะเจ็ดแปดเจ็ดแปดมน่น่นแล้วเนาะมีนีน่นอยู่ในนี่แลานนัืงจับเอาจับเอาไม่ได้มากตัวได้ก็ต้องจับมืงานจะมาที่อิกตัวนไขึ้นเน้นซ้ซ้ำตัวนี้อาจารย์เนีนตัวใดครับผมซตัวเน้นนี่ครับสวซีเนีน แ 9, ดเก้าเก้านึ่ตัวที่เน้นที่อาจารย์เก้าสามเก้าสามศนสำหรับโรดรีของอาจารย์ก็ไดเแี่ยวต้องอปรปกาศที่เนียนไปเห็น เลยครับผมนักน้ำก่อนนักครับเนี่ยครับนักสามเกสามเก่าหรือยนักน้ำไปนักจะสามเก่าเก่าสามเก่าสามเก่าสามเพราะไอ้พ่อเป็นฝันเห็นเนี้ยเก่ามหาสามคนมันเคยสื่อถือเก่าสามมันวะมันได้สื่อแต่เก่าสามตัวเดียวโครูเลย ก็สตัวเดียวโรโเลยสุนก็ซื้อตเกาสามโครโรเื่อกันแล้วค่นอันนี้ก็เป็นกุญแจรถอลใกุญแจรถพอดีค่ะจคนบอกก็โม้หนามากุญแจรถเบื้งเลาด้วยมัครับค่ะหนึ่งหน่งเก่าันแตืงเงวัวลงหนึ่ันละเอาเสุภาพพ่อหมั่นกับไฟปูมันนั้นสามเก่าเท่กันซื้อสมเก่ก็น้นรเป็นแงไดล้วครับก่อไ่แมนมูแรถถอยลังือรถถยล ตามแห้งเลยสตนั่นเล่นบั้งคาจันแต่นั่นได้เกาซางแนั่นวันไหวเลยเต็มเต็มเลยมันเต็มเต็มนะคะงวันนี้เราวันอังกฤษว่ะทุกวดนจะว่าผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ไงมันบอกที่บอกตลอดที่ทุกวดนได้ก็ได้แต่งวดนเนี่ยบ่ได้จะผู้บ่บ่เสือบ่ได้จะผู้บ่เสือบ่เสือก็เสาหัวบ่ถสือก็เสาหัวนะคะวัน พราะทุกวันจะบอกว่าพูดได้หลายก็ได้หลายพูดได้น้อยก็ได้น้อยอพู้บ่ได้ก็พ่ได้เลยวันี้พูดพ่ได้คือผูอ้บ่ตื่นฝาไปสืออ่อได้ิงกวัเวลาแล้วเราว่ะแม่ยากรมาแล้วเวลาที่จะามแล้วนะหน้าเบื่เนค่ะครับ